ค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ และคลิปนี้เป็นคลิปลองของนั่นเองค่ะ ก็ไม่ได้ลองกันมาพักหนึ่งแล้วค่ะสำหรับวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองตัวนี้เลยแถมแถมแถมกับหัวรองพื้นของ Chanel นั่นเองค่ะ Ultra Le Teint นะคะ ที่ไปซื้อมาเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็อยู่ในถุงอย่างเรียบร้อยสวยงาม ก็ครั้งนี้เป็นการใช้ครั้งแรกเนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็น All Day Comfort Flawless Finish Foundation อีฟใช้เป็นสี B10 นะคะ ก็จะประมาณว่าให้สัมผัสที่แบบเบาสบายตลอดวันอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น flawless finish นะคะ ก็คือผิวสวยผิวแบบในอุดมคติไร้ที่ติประมาณนี้ ส่วนอันนี้เป็นการ์ดที่เขาแถมมาด้วยนะคะ เขาบอกว่า Ultra Le Teint Fluid Foundation เป็นรองพื้นแบบน้ำที่ท้าทายรองพื้นแบบเดิมๆ ติดทนนานสัมผัสเบาสบายนะคะ ดูเนียนใสอย่างเป็นธรรมชาติ ที่สุดแห่งความสมบูรณ์แบบช่วยให้ผิวพรรณดูเรียบเนียน ไม่มันนะคะ มีเนื้อ matte เปล่งประกายติดทนนาน 24 ชั่วโมง มีเนื้อสัมผัสบางเบาทำให้รู้สึกได้ถึงความสบายนะคะ ตลอดทั้งวัน ก็เป็นคำอธิบายของรองพื้นตัวนี้เขานะคะสำหรับวันนี้นะคะจะลองใช้รองพื้นเดี่ยวๆเลยจะไม่ทา primer นะคะ เพื่อดูว่ารองพื้นเนี่ยมันเป็นยังไงนะนี่นะคะเปิดมาก็จะเป็นฝาปั๊มแบบนี้สวยงามนะคะ ขวดก็จะเป็นแบบเป็นขวดแก้วแต่ว่าสี matte เนาะเรียบหรูดูดีดูแพงตามสไตล์ Chanel นะคะเดี๋ยวมานะคะ เนื้อก็จะไม่ได้เหลวมากจะมีความข้นๆครีมครีมหน่อยๆ เกือบลืมทากันแดดนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดก่อนการแต่งหน้าทุกวันต้องทากันแดดจ้า โอเค เดี๋ยวเรารอกันแดดเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งสัก1 นาที โอเคมาค่ะ ข้างนี้ใช้มือทานะคะ อันนี้คือเบอร์ B10 เนื้อแบบนุ่มๆอ่ะทุกคน เนื้อนุ่มมาก เกลี่ยง่ายมากนะคะ รองพื้นมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เป็นกลิ่นแบบตามสไตล์ Chanel อะเนาะ คือเอาจริงๆอีฟอะไม่ได้ใช้เครื่องสำอาง Chanel มานานแล้วเคยใช้ตั้งแต่สมัยเรียนอะทุกคน <laughs> นานมาก ตอนนั้นสมัยเรียนก็จะใช้แบบแป้งผสมรองพื้น Matte Lumiere นะคะ แล้วก็รองพื้นที่เป็นขวดสีดำๆที่แบบเป็นเหลี่ยมๆที่แบบเขย่าก็แก๊กก็แก๊กอันนั้นอะแล้วก็ลิปสติกอะไรอย่างงี้นิดหน่อย แล้วก็ห่างหายจากงานผิว Chanel ไว้พักหนึ่ง นี่เลยข้างนี้ใช้มือทาเรียบร้อย คือรู้สึกว่ามันให้ความฟูๆที่ผิวนะ มันจะไม่ได้รู้สึกว่าทาไปแล้วแห้งผากนะคะ รู้สึกว่ายังสบายผิวอยู่ แล้วก็รองพื้นมัน matte ก็จริง แต่ว่าพอออกกล้องโดนไฟอ่ะ มันมีความเงาๆอ่ะดูดิ แต่ว่าที่หน้าคือไม่ได้รู้สึกว่าเปียกขนาดนั้นนะคะ หนึบๆนิดหน่อยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นครีม ส่วนตรงข้างจมูกตรงนี้นะคะ อิมน่าจะทาหนาไปมันเลยดูเป็นก้อนๆ เดี๋ยวเกลี่ยก่อน อีว่าเนื้อเขาเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะ แต่ว่าพอเขาเริ่มแห้งเซ็ตตัวแล้วเนี่ยให้เรากดๆให้มันกลืนผิวอีกทีนึงอะน่าจะดี ส่วนปกปิดก็คือดีเลยอะปกปิดดีมากนะคะ รอยแดงข้างจมูกหายนะคะ ใต้ตาคล้ำก็คือได้ในระดับหนึ่งเลย รอยสิวกุ๊บกุ๊บกิ๊บกิ๊บอาจจะยัง เหลืออยู่บ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่เยอะอะแล้วก็เนื้อรองพื้นที่ว่าแห้งเร็วมากค่อยๆทาแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยดีกว่านะคะ อย่าแบบแตะแตะไปทั้งหน้าเนาะส่วนข้างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ฟองน้ำกัน แล้วก็ข้างนี้เราเป็นแผลเป็นอิสุอิสัยด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกระฝ้าอะไรก็ขึ้นแต่ข้างนี้
Was kissing you with my eyes open. But you said keep 'em closed and be in the moment. So I did my best to make you feel wanted. But what about
ทุกคนเอาจริงๆนะ ใช้ฟองน้ำเถอะง่ายกว่าเยอะเลย ใช้ฟองน้ำคือแบบเนียนกรุบมากและง่ายมาก ง่ายกว่าใช้มืออีก โอเค ให้ดู finish ผิวของเจ้าตัวนี้นะคะ Chanel Ultra Le Teint คือจะบอกว่า finish สวยมาก คือผิวมัน matte แต่ว่าแบบ เฮ้ยมันดูผิวมีน้ำมีนวลจริงๆอะทุกคน อีว่าถ้าคนที่หน้าไม่ได้มันมากนะคะ เซตแป้งแค่ตรงจมูกใต้ตาก็คือพอแล้วอะตรงนี้คือแบบ finish ดีมาก เฮ้ยประทับใจมากเลยอะ first impression เอาไปเลย10เต็ม10 finish สวยมาก ส่วนข้างที่ลงด้วยฟองน้ำอะเอาจริงๆดูในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นแบบชีวิตจริงอะมันจะมีความแน่นกว่านะคะ มีความตึบกว่า ปกปิดได้ดีกว่านะคะ ส่วนข้างนี้ที่เราใช้มือทาไปเนี่ย มันจะมีความแบบใสๆมากกว่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ต่อมานะคะจะเซตแป้งฝุ่นเอาไว้ช่วงใต้ตา แล้วก็ที่จมูกนะคะ เพราะตอนนี้อีรู้สึกว่ามันเหมือนจะแห้งแล้วก็เนียนไปกับผิวอยู่แล้วอะมันแบบไม่ได้หนึบหน้าอะไรมากนะคะ โอเค เมื่อกี้ว้าไปแต่งหน้ามานะคะ แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวเรามาทาลิปสติกกัน อันนี้ Chanel นะคะ Rouge Coco Flash เบอร์ 106 ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราสอยมา รุ่นนี้เนื้อจะแบบว่าเงาๆนะคะสดาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคในวันนี้ค่ะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมง <laughs> วันนี้แต่งหน้าแบบอาบน้ำช้ามากสายมากนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มีออกไปธุระนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นอะไรเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะกลับเอาหน้านี้มาให้ดูกันนะคะ นี่คือไม่ได้ปัดไฮไลท์อะไรใดๆ แต่คิดว่าเดี๋ยวจะไปเพิ่มตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวดั้งจะดูแบน โอเคเรียบร้อย finish look แบบจริงๆนะคะ เมื่อกี้หลอกๆโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นแล้วนะคะ นี่ถ่ายจากกล้องหน้า iPhone นะคะ แบบไม่มีแอปไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็เป็นแสงค่อนข้างมืดๆนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ฝนตกอยู่นะคะ ก็ถือว่าผ่านไปประมาณ 4 ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็ระหว่างวันเมื่อกี้เนี่ยอีฟก็นั่งทำเอกสารร้อนๆสลับห้องแอร์ไปมานะคะ แล้วก็มีไปดูตึกสตูดิโอแล้วก็ไปทำธุระแล้วก็ไปซื้อของซื้อกับข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เลยให้ดู หน้าไม่มันเลยอะคือแบบบ้าไปแล้วอะทุกคนคือเนี่ยมันแบบไม่มีความมันออกมาเลยนะคะ แล้วก็วันนี้อีไม่ได้เซตแป้งตรงนี้นะคะ ส่วน brush ที่ใช้อะเป็น cream brush ด้วย ไม่ได้เซตฝุ่นแป้งตรงนี้เลย แต่ก็คือแบบไม่มันเลยอะ ส่วนจมูกแบบอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ตรงปีกจมูกอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนนี้ที่เราไฮไลท์ไว้นะคะ ไม่นับ มันก็แบบน้อยมากๆอะทุกคน ไม่งั้นคือมันต้องเป็นมันๆขึ้นมาแล้วอะ เนี่ยน้อยมากเลยแล้วก็เรื่องการตกร่องตกรูขุมขนอะไรเงี้ย ศูนย์ไม่มีเลย เนียนมาก ขนาดข้างนี้ที่เราเป็นแบบแผลเป็นอิสุอิสัยก็คือไม่มีนี่คือแบบเราต้องทิ้งรอยอิสุอิสัยไว้ทำคอนเทนต์ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยรองพื้นจะตกร่องหรือเปล่า นี่เลยนะคะรอยสิวตรงนี้ต่างๆก็คือยังปกปิดดีอยู่รองพื้นไม่ค่อยหลุดนะก็เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะจะไปทำกับข้าวแล้วเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่กินจืดนะคะต้องทำกับข้าวกินเองเนาะเดี๋ยวไปดูว่าอยู่หน้าเตาร้อนๆทำกับข้าวเสร็จแล้วเนี่ยรองพื้นจะยังอยู่ไหมโอเคและนี่เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง นะคะก็เสร็จสิ้นภารกิจต่างๆเลยเนาะทั้งทำกับข้าวกินข้าวนะคะแล้วก็เก็บล้างจานเรียบร้อยมาดูหน้ากันดีกว่านะคะนี่ก็จาก iPhone นี่เลยจะเห็นว่าตรงเนี้ยก็คือยังไม่มันเหมือนเดิมนะส่วนตรงจมูกอะรู้สึกว่าด้วยความที่แบบตอนทำกับข้าวแล้วเหงื่อมันออกอะไรเงี้ยมันก็มีแบบว่า เป็นมันๆเปียกๆขึ้นมานิดหน่อยนะคะแต่ว่ามันไม่เป็นคราบเลยอะแล้วแบบมันเนียนมากๆหน้าคือยังแบบผ่องเด้งอยู่เลยนะคะนี่ขนาดแบบกล้องหน้า iPhone ที่แบบไม่ได้แต่งอะไรเลยเป็นกล้องมืดๆแต่นึกออกปะ <laughs> ทุกคนก็รู้ว่ากล้อง iPhone มันจริงขนาดไหนเดี๋ยวหมักดองหน้าอีกสักชั่วโมงนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปนั่งเล่นมือถือก่อนโอเคมาแล้วนะคะแล้วตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มครึ่ง นะคะทุกคนก็แต่งหน้าตอนบ่ายสองก็ประมาณ7ชั่วโมงนะคะจริงๆแล้วเขาเคลมว่า24ชั่วโมงเลยนะแต่ว่านี่ก็7ชั่วโมงก็พอแล้ว <laughs> คือ7ชั่วโมงอ่ะแล้วก็แบบอยู่ร้อนๆอากาศบ้านเราด้วยสลับห้องแอร์ไปมาอะไรเงี้ยคือแบบมันน้อยมากตรงนี้คือแทบไม่มันเลยนะคะแต่ว่าผิวยังดูเป็นธรรมชาติอยู่ผิวแบบเนี่ยมีความเงาๆแต่ว่าแมตต์อะอันเนี้ยคือความย้อนแย้งที่เกิดขึ้นจริงส่วนตรงนี้ข้างจมูกนะคะรู้สึกว่ามันก็เริ่มมันแล้วล่ะแล้วก็เริ่มจะดูหนาๆกองๆนิดนึงแล้วนะคะตรงนี้แต่ก็ยังดีที่มันยังไม่เป็นคราบนะคะตรงนี้ ลืมบอกว่าวันนี้อีฟไม่ได้ซับมันไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยค่ะหน้าผากตรงที่แบบเป็นรอยสิวอะไรเงี้ยก็คือยังอยู่ดีนะคะ ไม่ค่อยหลุดเลยอะติดทนมากๆจริงๆส่วนที่คางที่เป็นรอยสิวก็คือแทบไม่หลุดเลยนะทั้งที่วันนี้ออกไปข้างนอกก็คือใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาซับมันนะคะแล้วดูว่ารองพื้นเนี่ยจะติดออกมาเยอะไหมแค่ไหนยังไงไปค่ะ ทุกคนดูดิเนี่ยแบบ มันแค่แถวๆตรงจมูกอะอันนี้มันเป็นกระดาษเนาะมันก็จะเห็นชัดก็แบบฟิล์มอยู่แล้วนะคะแต่ก็คือน้อยอะตรงแก้มคือแบบน้อยมากเมื่อเทียบกับตรงจมูกที่มันใสแวบเลยเห็นไหมโอเคซับเรียบร้อยนะคะก็จะเห็นว่าข้างเนี้ยที่ซับแล้วอะหน้ามันดูแบบแมทสนิทไปเลยนะคะข้างนี้จะยังแบบฉ่ำๆดูมีน้ำมันบนผิวอะไรเงี้ยแต่ว่าตรงข้างจมูกเนี่ยอีฟแบบเป็นขุยๆอยู่นิดหน่อยนะคะมันก็จับคราบบ้างจับขุยบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่าไม่ได้เห็นชัดอะไรนะต้องแบบมาจ้องใกล้ๆจริงๆถึงจะเห็นนะซึ่งแบบชีวิตจริงก็ไม่มีใครมาจ้องหน้าเราใกล้ขนาดนั้นปะซับแล้วก็คือ อยู่ได้อีกยาวๆไปอุ้ยทุกคนเราจะบอกว่าเมื่อเช้าอะที่เราแบบบีบรองพื้นใส่หลังมือแล้วก็มาทาที่หน้าใช่ปะเนี่ยมันยังติดอยู่เลยทั้งที่แบบว่าเราล้างจานเราไปซักหน้ากากมาแล้วนะคะ มันยังติดอยู่เลยอะทนมาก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 เลยนะคะ โดยสรุปนะคะ first impression คือเอาไปเลย10เต็ม10ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ทั้งเนื้อสัมผัสทั้งกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นรองพื้นที่มีน้ำหอมก็จริงนะคะ แต่ว่ากลิ่นอะไม่ได้ฉุนเกินไปทาแล้วแบบไม่ได้เวียนหัวนะ คุมมันนะคะ ดีมากๆ ให้เลย9เต็ม10คุมมัน ส่วนเรื่องติดทนนะคะอีว่ามันก็ทนจริงๆนะ แต่ไม่รู้ว่าได้ตลอด 24 ชั่วโมงไหม แต่ว่าเท่าที่ลองมาวันนี้ 7 ชั่วโมงครึ่งอีว่ามันยังแทบไม่หลุดเลยอะให้ 9.5 เต็ม 10 เรื่องการปกปิดนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าปกปิดดีจริงๆ ถ้าใครที่อยากปกปิดเพิ่มก็คือบิวทับอีกนิดนึงนะคะ มันก็ปกปิดแบบ full coverage ได้เลย เอาไปเลย 9.5 นะคะ ถามว่าตัวนี้ถ้าใช้หมดแล้วซื้อต่อไหม ซื้อต่อ ดีมากจริงๆ ทุกคนชอบมากๆเลยเป็นรองพื้นอีกหนึ่งตัวที่ซื้อมาแล้วแบบว่าไม่เสียดายเงินเลยสักบาทเดียวอะใครที่เป็นคนผิวผสมค่อนไปทางมันหรือว่าผิวมันนะอีว่าน่าจะชอบเลยนะตัวเนี้ย ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจรองพื้น Chanel อยู่แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
Me might have to wait a little, and that's okay with me. Okay with me. Okay. I would tell you everything I believed in, but you said shut it off, you're too old for dreaming. So I did my best to feel what you're feeling. But what about what I want? What about what I want? 'Cause what I wanted was to laugh at the way you laugh at the